ก่อนอื่นเลยนะครับ สวัสดีครับ คุณเทมป้า
สวัสดีครับ พูดดีเป็นด้วยเหรอเนี่ย
ผม ผมโล้นนะครับ หวังว่าจะยังไม่ลืมกัน ส่วนนี้เพื่อนผมนะครับ ชื่อซ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มึงเลิกทำตัวทุเรศก่อนซ่า
ทำดีๆหน่อยดี
อิ่ม
เก็บมาตั้งแต่นู่นยันนี่ยังได้อีกเหรอ
โทษที อ่ะเข้าเรื่องต่อ
คือ คุณ รู้ตัวใช่ไหมครับว่าความทรงจำเสื่อม
ใช่รู้ตัว
รู้ตัวตั้งแต่ตอนไหนครับ
ตื่นขึ้นมาจากสุสานสนามกอล์ฟ
ผมขอฟังหน่อยเรื่องราว ที่คุณจำได้เนี่ย ตั้งแต่ความจำเสื่อมเนี่ยมีอะไรบ้างครับ คุณตอบได้ไหม
ก็ ตอนนั้นรู้สึกว่า ใครให้ให้ไปทำอะไรก็ทำอ่ะฆ่าคนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
รับจ้างอ่ะงานอดิเรก
อ๋อ ก็คือจำได้ได้แค่นี้ใช่ไหมครับ ว่าตัวเองแบบว่าเป็น คนชั่ว ฆ่าคนใช่ไหม
อ่า แล้วมึงดีกว่ากูปะ
ให้ผมถามแล้วคุณจะมาหาเรื่องผมทำไมเนี่ย
มันเป็นวาจาของเพื่อนผมครับ
อ่า
แล้วแล้วจำพวกผมสองคนได้ไหมครับ มันมีแวบๆเข้ามาในหัวไหม
ฮัลโหล
เนี่ย
ป้าอยู่ป้าคุยธุระกับ
อ๋อเคยเห็น
น้องอยู่
อ่ะ
ใช่
น้องไหนอ่ะ
โลนซ่า
ขอขอไปใกล้ๆหน่อยนะครับ
อ๋อ อีกแล้วเหรอ เขาจะไม่ทำฟ้าเอ๋ออีกใช่ไหม
ซ่าซ่าควักควักควักขนมมาดิ ซ่าเอาขนมให้เขาดูหน่อย
วันนี้มาด้วยเหตุผล
ขนมเหรอวะ
ฟ้าเอ๋อด้วยนะ
เออที่มึงกินอะ
จะมาไหมล่ะจะส่งโลให้
ไม่ใช่อีกอันนึงอะ
มาคุยกันนะน้อง
โอเค
เองทำอะไรเนี่ย
โอเคนะจุ๊บมา
ครับเอ้ย
จำได้ไหมครับ
ข้าวหมานะ
อืม
It is a pet digi
ทำไมของโปรดมึงเหรอเห็นกินใหญ่เลยอ่ะ
เพชรดีกี
You know
นะ
you จำอะไรได้ไหมคำว่าเพชรดีกีอ่ะ you จำได้บ่
ของโปรดมึงครับ เทมป้ามึงจำไม่ได้จริงๆหรอก่อนที่มึงจะตื่นขึ้นมาจากหลุมศพเนี่ยกูเอาเพชรดีกียัดปากมึงไปสิบกว่าคำแล้วมึงคานรอบขากูเห่าบล็อกบล็อกบล็อกสามที
อันนี้มึงหาเรื่องนะเนี่ยมึงตอแหลนะเนี่ย
ไม่ได้หาเรื่องครับอันนี้คือเรื่องจริงเว้ย
ไม่เรื่องจริง อันนี้ อันนี้เรื่องจริงครับอมพระมาพูดก็เชื่อทุกคนอ่ะ
กูไม่เชื่อ
ลองถาม ลองถามคนในแก๊ง Exodus ก็ได้ครับลองลองถาม
มีอะไรป่ะ
เขาเขาจะ
ดูครับ พิมจีจำไม่ได้หรอเพชรดีกีเนี่ยพี่
อ๋อจำได้
เห็นไหมครับ
เรื่องมึงเอามาพูดเพื่ออะไรเนี่ยน้อง
ให้มันจำได้
ชีวิต
มึงกินเป็นคนเดียวหรอก
ไงพี่
ชีวิตย่อมมีหนทาง
กูไม่กินกับมึงอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ย กู
เบียร์มันกดมันเยอะหน่อยพี่โทษที
คือมันจำไม่ได้ไหมน้อง
คือ อันนี้จำไม่ได้จริงๆใช่ไหม
ที่ไปซื้อ
ก็บอกว่าจำไม่ได้ไง
คนชั่ว แม่งลืมสิ่งที่ทำชั่วๆด้วยได้เหรอวะ
กู ทำอะไรไปเยอะ แต่ที่มึงพูด กูจำไม่ได้ อย่ามาหาเรื่อง ถ้าเกิดว่ากูจำได้อ่ะ แล้วมึงจะทำยังไงต่อ
ถามว่าผมจะทำยังไง
มึงควักทำไม มึงควักทำไม มึงควักทำไมมึงควักทำไม
ใจเย็นใจเย็นค่อยคุยกัน
หืม
กูจะฆ่ามึง
เอาปืนมาให้มาน้อง
จบโลซะ
เฮ้ย
เมื่อไหร่มึงจำได้นะ
น่ากลัว
อีกสัญญาพี่แล้วไม่ใช่เหรอวะ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยพี่
น้ำบ้านไหนรั่ววะ
ผมผมขอขอไปคุยกับมันสองคนได้ไหมพี่ ประมาณห้านาทีผมเก็บอาวุธ
ตรงมุมนั้นได้ไหม
ขอส่วนตัวได้ไหมครับ
ได้
สันติเท่านั้นคือทางออกที่ดีที่สุด
อย่าให้น้องเลือกกันเลย
ไอซ่าอยู่นี่ดิ
เอ้ย
มาแดกเหล้าอยู่นี่
ได้ นะ
เออ
แทงสนุก
อ่ะ
เล่นไหมเล่นไหม
แล้วนอกร้านครับ
เล่นเล่นเล่นไหมพี่เล่นไหมหัวเท่าไหร่หัวเท่าไหร่มา
เล่นไหมล่ะ อ่า
เอ้ยแล้วถ้าผมกำลังตั้งใจแทงเนี่ย พี่จะมากวนผมปะเนี่ย
ไม่กวน กวนทำไมวะ
แบบผมกำลังจะแทงฮะกำลังแบบ
มึงเมาวะเนี่ยมึงเมาวะเนี่ยมึงเมายังเนี่ย
ไม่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 ได้เมากำลังแบบตั้งใจแทงอยู่ดีๆเดินมาถือโทรศัพท์มา กิ้งลูกกิ้งลูกแบบไอ้เนี่ย
ไอซ่ามึงเมาวะเนี่ยมึงไม่เชื่อมึงถามเรดไวดู
ไม่เมา
ถ้ามึงเชื่อว่าไอไอ
ใครคือ
นี่ไงแฟนแทมป้าไง มึงยังไม่เชื่อมันจำไม่ได้จริงๆอ่ะ ลองถามดู เรดไวตรงนี้หน่อยดิ
ว่าไง
คุยกับน้องมันดู
เทมหมอจำอะไรไม่ได้เลย
แล้วคุณล่ะครับจำอะไรได้บ้างไหม
เราจำได้เขาต้องโป้งเหน่งแล้วโป้งเหน่งแล้วเนี่ยหัวเม่งเม่งเนี่ย
หึพี่เอ็มจีอันนี้เขาหาเรื่องผมปะเนี่ย
ผมหนึ่งอะไร หน้าแก
ไม่ได้หาเรื่อง
ขนาดเรดไวโดนเราทำตั้งเยอะตั้งแยะโดนเองแทงไปกี่ครั้งเนี่ย
เออ
เห็นไหม
ยังไม่โกรธเลย
สุดท้าย เราก็มาอยู่ด้วยกัน
แต่ผมอะใช้มีดแทงแต่พี่ Toys ใช้อะไรแทงผมไม่รู้นะ
นะ
ได้แทงตอนนั้นใส่กางเกงในเหล็กเห็นเทม
นะ
อ๋อ
ป้าบอก
อ๋อเออ
ไม่ได้มีนี่ไงรหัสปลดรหัสปลดล็อก
ความรู้สึกเป็นไงบ้างพี่ Toys ตอนนั้น
เย็นๆเนี่ย
สะดุ้งอะ
เอออะไรเย็นเย็น
ปล่อยน้ำ
ใช่เหรอ
หึ
วันนั้นอดมาเป็นอาทิตย์เลยจำไม่ได้หรอ
อ่ะดีๆคุณ Toys
อ่ะมาเปิดโต๊ะข่าวนะครับตอนนี้
แทง แทงลงไปแบบเจอเหล็กไง
หักเลยปะ
เป็นว่าหวาวอะ
หักเลยปะล่ะ
อย่างน้อยเหล็กก็ร้าว
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
ไม่
เย้
ข้างล่างมันไม่ได้ก็ไม่ได้ทำข้างบนเหรอนะ
ย เหล็กทำมาจากอะไร
เออ
อื้อหืออดาเมนเทียมบอกว่าวะ
เอาเราวิ่งไปไหนอ่ะ
เฮ้ยซ่ามานี่ดิ
อ้าว
อ้าววิ่งไปไหนอ่ะ
อ้าว
ไปละชักน้องเตรียมปืนดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันไม่อยู่แล้วไปไหนไม่รู้
รถมันไม่อยู่เนี่ย
A few moments later.
ฮัลโหลคือเองยังไงเนี่ยจะได้ยังเนี่ยเองปลอดภัยไหมเนี่ยแทมป้าอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอะบอกพี่บอกพี่มึงพาไปย้อนอะไร เห็นทอยบอกโอเคงั้นพี่รู้ละ
มันพาไปลูกไหน
ลูกนู่นไงที่มันไปยิงอะที่แทมป้ายิงอะ
เฮ้ย นี่ไงเขาวอลมาแล้วเ
อ๋อ
โอเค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 
ขาค่ายทหาร
เขาค่ายทหาร
อ๋อจำได้ละตอนที่เกือบจะเสียน้องไป
อันนี้ซ้อมเหรอ
วันนั้นเป็นแบบนี้เลย
ที่เทมป้าทำอะนะ
ที่ตี้อ่ะ
ใช่
ไม่อยากมาตรงนี้เลยเฮีย ทอยเรามายืนที่ถมเตะทอยมันจะร่วงปะวะ
ร่วง
ใช่เหรอผมใช้วิชาไม่น่าตายป่ะ เฮ้ยเจ็ดขึ้นมา ไม่ทำอะไรวะมันเอามาตรงนี้เพื่อ
เอามาจะให้นึกถึงเหตุการณ์
เยอะดีนะวันนั้นกูไม่ตาย
เก่าๆเหรอ
เฮียกูเห็นข้างล่างก็นี่ละ มันน่าจะเป็นคน Toys
ไม่ตาย
ถ้าถ้าเกิดวันนั้นเป็น Toys ทอยทำไงวะ
ก็ไม่มีเมียสาวไหม
เออวะเมสามอะไรเมสองไม่ใช่เหรอพูดผิดวะ
พี่ก็ไปจี้ใจดำ
หนีไปหมดแล้วอ่ะดูตอนนี้ดิไม่เหลือใครสักคนเลยอ่ะผมไม่รู้
โอ้โหชิบหายแล้ว
คนที่สองก็หายไปไหนไม่รู้
นี่ไง ถ้าเด็ดจริงเขาก็อยู่อะดิ
เออเฮีย
นี่มันไม่เด็ดจริงนี่หว่า
เขาบอกตามตรงผมยังไม่ได้เคยทำอะไรเขาเลยสักครั้ง
ฮะ
มีลูกได้ไงวะ
เขาไปรับมาเลี้ยง
คลอดนอกมดลูกอะ
เขาไม่เคย
สามคนยังไม่เคยเลยเหรอ
ให้ผมเลยแม้แต่ครั้งเดียวต่อให้ผมจะหวานล้อมแค่ไหน
โอ้โห เย้ย
ทั้งสามเนี่ยเหรอ
ใช่
โอ้ยไอ้ที่โมโมมาโอ้ยโดดตายเดี๋ยวมั้งกู
อาจจะพูดมุ่งๆไปแต่ก็ไม่เคยเลย
เงยร้อยคนอื่นอิจฉา
ไอ้เอ้ยไอ้เอ้ยแล้วโมไอ้ที่โมโมมากับแก๊งอะโชว์ไปงั้นใช่ปะ ความจริงนี่ไม่เคยแข่งเลยใช่ไหม
เท่ไง เคย
ความจริงมันเป็นอันนี้บอกว่า Toys มันเป็นอันนี้วะ
แข็งดุจเพชรอะ แต่ไม่มีคนมาตอบสนองไง เมียสามคนจะบ่ายเบี่ยงตลอด
เย้ยยีโมยีมา
เหมือนกระบองเพชรไร้หนามอะ
เพิ่งมาโม้ทุกรอบเลยเนาะ
เฮ้ยเหรอ
ใช่ถ้าไม่มีหนามมันก็ไม่ใช่กระบองเพชร
เฮ้ยเฮีย
อ่า
นี่ครับพี่คือมันหลอดอาหารหมดตายครับพี่คือตอนแรกอ่ะผมก็อุ้มมันมาปกตินี่แหละ
ถูกต้อง
ไม่ใช่
แน่ใจครับลองถามมันได้ครับ
ทอยมายืนฝั่งนี้ ตรงนั้นอันตราย
ก็ลองดู
เล่นมามายืนฝั่งนี้
พี่อะทำทุกวิถีทางแล้วน้องเองลองดู
แล้วมึงอะไรอาหารมาตายแล้วมึงต้องอุ้มไปด้วยเหรอ
ใช่ใช่ครับพี่เพราะว่าเขาเขาชอบดิ้นครับ
มันแทงกูไอ้เหี้ย
เอาทำไมใส่ร้ายเพื่อนผมแบบเนี้ย
ใช่ทำไมใส่ร้ายผมอ่ะผมอุ้มคุณมาตามปกติ ถูกไหม
ใช่
ปกติก็เหี้ยมึงต่อยหมอต่อยตำรวจหมดเลยครึ่งกลมได้มั้งเมื่อกี้
เอาก็เขาจะมาแย่งอ่ะผมก็ต้องทำตาม หน้าที่โลนซ่าครับ ผมจะพาตัวคุณมาแต่ผมไม่ได้มีความรุนแรงกับคุณนะ
ใช่เหรอไทยป่ะ
บอกไปตามความจริงครับว่าผมไม่ได้ทำร้ายคุณผมแค่ทำร้ายหมอกับตำรวจครับ
ถูก
มึงทำร้ายกู
ไม่ได้ทำร้ายครับ เนี่ย
เอ๊ะ
คือมึงโกหกเว้ยเทมป้า
เออ ทำไมมาใส่ร้ายป้ายสีแบบนี้ครับ
กูจะโกหกแล้วกูจะเป็นศพอย่างนี้ได้ไงอ่ะถ้ากูโกหกอ่ะ
อ๋อก็คุณดื้ออ่ะคุณตกเขา
ฮะ
หลอดอาหารไงเออตกรถตายหลอดอาหารหมด
ตายอ่ะ เออ
หลอดอาหารหมดกูก็กินสิ
เอาก็คุณตกเขาอ่ะ
กูไม่ได้ยาจกเหมือนมึงนะไอ้สัตว์
ก็ผมบอกอยู่ว่าคุณตกเขา
มาคุยกันดีกว่า
ตบเขาไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยไทยป้า ใจเย็น
นี่ไงดื้อนะ
ไม่มีอะไรวะน้อง
อันนี้ก็คุยดีนะเนี่ยพี่ผมไม่ได้เปิดก่อนเลยนะอันนี้ผมก็มาคุยแบบสันตินะไม่ได้ใช้อารมณ์อารมณ์เลย
เออไม่ลงละ
เห็นเห็นแล้วใช่ไหมครับ พี เอ็ม จี ว่ามันใช้ความรุนแรงก่อน
มึงแทงกูตั้งแต่ร้านเหล้าแล้วไอ้โหลน
ไม่ผมไม่ได้ทำครับเรานั่งรถมาด้วยกันไม่ใช่หรอ
ถูกเรากำลังนั่งชมวิวอยู่เลย
กูมีหมอมีตำรวจเป็นพยาน
ก็อันนั้นเขาเขามาตามศพครับ
เรื่องจริงไหมเนี่ยโลน
เออเขามาตามศพ
ไม่คือพี่ก็บอกอยู่ว่าตอนแรกอะให้เองบอกจะคุยอะไรพี่ออกมาก็ไม่มีแล้วนะ
ก็คุยตามปกตินะพี่ก็ไม่ได้มีการทำร้ายกันเกิดขึ้นนะ
ใช่มันมันเปิดผมก่อนด้วยซ้ำ
เออพี่ก็เห็นเนี่ยเมื่อกี้ว่ามันทำก่อน
เอางี้ดีกว่าเองมาตรงนี้เพื่ออะไร
ผมจะพามันมาเรียกคืนความทรงจำครับพี่ มันได้ความทรงจำกลับมาเมื่อไหร่ ผมจะฆ่ามันไงพี่
ไม่ได้ยินอ่ะ
พี่เคยลองทุกวิถีทางแล้วน้องแต่ถ้า เป็นเอง ก็ลองดู เผื่อมันจะจำอะไรได้
พี่ให้ผมลองไหมล่ะพี่พี่ให้ผมเต็มที่ไหมให้ผมลองไหม
โอ้ยเหี้ยละจะให้ลองยังไงอะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาทำไมอ่ะทำไมพี่ให้ลองไม่ได้ครับทำไมพี่
มัน ก็ไม่ได้เปล่าวะ
ทำไมพี่ต้องปกป้องมัน
ที่จะมา
ลองดูที่ไม่ใช่ความรุนแรง
ขนาดเนี้ย
เออ
ได้ครับไม่ไม่มีความรุนแรงแน่นอนครับ แต่พี่อย่าขัดข้องและขัดขืน
ลองดูดิ พี่พี่สู้เองไม่ได้อยู่แล้วพี่ขัดข้องทำไมอะ
ได้ครับ ได้ครับพี่
เราสัญญากันแล้วนี่ว่าเราไม่ได้ทำอะไรกัน จริงปะล่ะ
ได้ครับพี่ อ่ะ
เองคิดไม่ได้เหรอวะ
อันนี้คุณเลดไวใช่ไหมครับ
ครับ
ถอยมานี่ดิถอย
ไปไปไปยืนข้างๆพี่พี่เทมป้าได้ไหมฮะ
ไปนู่น
ถอดรองเท้าได้ไหม
อันนี้คือผมคุยดีนะพี่เทมป้าคือคือผมเรียกดีเลยนะ
คุณเล่นไวถอดรองเท้าเลยดิ เราเห็นหน้าเล่นไวแกวะ
ได้ละ
มึงยังพูดว่ามึงคุยดีอีกเหรอฮะมึงรู้ตัวดีมึงทำอะไรไปอ่ะ
เอาผมก็
ฮะมึงจะตอแหลทำไม
เอาเอาเอา
เอาใครกันแน่ครับพี่ตอแหลอะ
ดูดูเขาพี่ดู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 ดิพี่ผมคุยดีนะ
เออ เออ
อ่าคุกเข่าหน่อยได้ไหมครับคุณเลดไวกับคุณเทมป้า
หันหน้าไปทางเข่าตรงนู้นนะครับแล้วก็คุกเข่าครับ
แล้วทำไมกูต้องทำอ่ะ
ไม่ผมจะเรียก
เอา
อันนี้มึงหาเรื่องอ่ะเนี่ย
คืนความทรงจำไงผมจะเรียกคืนความทรงจำพี่ชายผมก็อนุญาตแล้ว
เดี๋ยวเนี่ยป้าลองลองดูมันไม่ได้ทำอันตรายลองดู
เนี่ยคุณก็แบบเอะอะก็แบบหาลงหาเรื่องอ่ะ
มึงทำให้กูดูก่อนดิทำยังไงอ่ะ
อ่าประมาณนี้ครับใกล้ใกล้ใกล้ผาเลยใกล้ใกล้ผาเนี่ยเนี่ยครับประมาณนี้ครับ
มันอันตรายไปหน่อยไหมพี่ว่า
อ่าประมาณนั้นอ่ะ
ไม่ไม่อันตรายครับพี่คือผมมี safety
safety อะไรอ่ะ
อ่าทั้งคู่เลยครับทั้งคู่เลยอันนี้คือการพิสูจน์ทดลองครับว่าความทรงจำจะกลับมาไหม
ถูกต้อง หันหน้าไปทางนู้นครับ
แล้วพี่เกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
ไม่
ไม่ก็เป็นตัวอย่างไง
ไม่พี่พี่เลดไวต้อง ต้องต้องต้อง
เองจะหยิบปืนขึ้นมาทำไมน้อง
ประมาณนั้นครับ
เฮ้ยโล้นพี่บอกเลยนะถ้าเกิดว่า
ไม่เกิดความรุนแรงแน่นอนครับพี่เชื่อใจผม
พี่ก็ต้องอันนี้นะเว้ย
กูไม่เชื่อ
เนี่ยพี่ดูดิ ดูดิ
เรดไวช่วยกล่อมหน่อยเผื่อ
ลองดูแทมป้าลองดู
เดี๋ยวพี่ save เอง
เชื่อกู
ไม่พี่เทมเขาก็จำอะไรไม่ได้แล้วเราจะโกรธอะไรต่อให้
ไม่อันนี้ไม่ได้โกรธครับ
ฟื้นความทรงจำก็จำไม่ได้อยู่ดีอะคนจำไม่ได้อะ
ขอให้ผมลองหน่อยได้ไหมครับ นิดนึง แค่นิดนึงทำ
เขา
มึงจะลองอะไรก็ได้แต่มึงจะให้กูคุกเข่ากูไม่ทำ
ตามที่ผมบอก อ๋อได้ครับงั้นแค่พี่เลดไวได้ไหมครับภูเขา
อ่ะยืนยืนอ่ะยืนเฉยๆก็ได้อ่ะยืนยืนหันหน้าไปทางนู้นนะอ่ะ
อ่ะ
ได้ไหมอันนี้ไม่ได้คุกเข่านั่นอ่ะ ผมไม่ได้หาเรื่องคนด้วยนะ
ทำยังไงพี่เทมเขาก็ไม่คุกเข่าหรอกตั้งแต่ฟื้นมาเขาก็ไม่ยอม ไม่ยอมอยู่ดีอ่ะไม่ยอมเหมือนเดิมอ่ะ แต่เขาจำอะไรไม่ได้นะแต่นิสัยเขาก็คือไม่ยอมคนไง
อ๋อโอเคครับผมเข้าใจแล้ว งั้นเนี่ยช่วย คุณเทมป้าช่วย
มึงลองให้เพื่อนมึงไปคุกเข่าดิทำไมมึงไม่ให้เพื่อนมึงทำอ่ะ
อ่าถ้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 าไปไปคุกเข่าคุกเข่าหน่อยเพื่อนอ่า ตามที่เขาพูดไป
อ่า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 
อ่าอ่ามึงมึงยอมทุกอย่างเลยเว้ยตอนเนี้ยคือไม่อยากให้เกิด
แต่ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย
อ่าคุกคุกเข่าพร้อมกันเลยไหม
ไม่แล้วทำไมกูต้องคุกกับเพื่อนมึงทำให้แล้วนี่
มึงจะทำอะไรวะเนี่ย
ไม่
ผมจะแค่พิสูจน์พี่ผมจะพิสูจน์เฉยๆมันไม่ยอมทำเนี่ยพี่
เออ แค่ไปคุกเข่าตรงนั้นเอง ทำไมอะศักดิ์ศรีมันกินได้มันกินไม่ได้นะ
พี่คุกเข่าให้แทนได้ไหม
ได้ครับ
อืม
แล้วก็เทมป้าครับ คุณฟังผมดีๆนะ ฟังคำที่จะออกจากปากผมดีๆนะครับ
ไม่มีอันตรายใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีครับพี่
แล้วไงต่อ
ไปเยี่ยมยายมึงนะไอ้สัตว์
เฮ้ยไปเอาตัว
พี่เลสไปเอาพี่เลสสวยชุบชุบ
ชุบแล้ว
ยิงดิยิงมาลงดิ
เย
คุยกับมันคุยกับมัน้คุยกับมัน
ชุบใครชุบใคร
สวยสวยมี จี พี เอส ติดตัวตามมันไปตามไปตามไป
ไหนบอกจะไม่มี
มันทำเพื่ออะไรวะ
อ้าว
มันทำมันทำเพื่ออะไรเนี่ย
แล้วลูก
ไม่รู้
ถอยถอยอุ้มด้วย
ไหนบอกว่ามันจะไม่มี
โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
ทำอันตรายวะขึ้นมาเลย
ได้วายอ่ะ
เออรู้ว่าไปไหนแล้ววะ
เจ็ดวายไปไหนแล้ววะ
เอาเอาเอาตายกันล่างกันหมดแล้วไหมเอาตายกันหมด
เอาตายกันหมด
เนี่ยน้องน้อง
ผมแล้วก็ตัวผมเองด้วย
รถมึงทำเพื่ออะไรอ่ะ
มึงทำเพื่ออะไรตัด
ไม่พี่ผมบอกแล้วว่าผมไม่อยากให้เกิดความรุนแรง
ไม่มีความแรงแล้วมึงทำเพื่ออะไรเนี่ยน้องฮะ
ไม่คือคือ คือผมจะเรียกคืนความทรงจำมันพี่ก็ไม่ช่วยพี่ก็ยังปกป้องมันขนาดเนี้ย
ป้องอะไรเองใช้ความรุนแรง
ตายนะไอ้เหี้ย
โอเคโอเคพี่คือผมไม่อยากให้เกิดความรุนแรงอยู่แล้ว
เชี่ยไม่ให้เกิดความรุนแรงแต่มาชนกูตกเขา
เออมึงคุกเข่าแล้วมึงคุกเข่าพอละพอละพอละ
นี่ไงล่ะ
คุยกันดีดิ
ไปคุยข้างล่างไหมตรงเรียบๆไหม
ไม่ ไม่ต้อง
พาร์ทพาร์ทพาร์ท
อ๋อโอเคโอเค
ไอ้
ผมไม่ได้ยินเลย
พาร์ทไปขับรถแทมบ้านลงมาหน่อยเราลงข้างล่าง
ไปไม่ต้อง ลุกขึ้นมา พี่บอกแล้วว่าอย่า
ไม่คือ
ใช้ความรุนแรง
ผมไม่ได้ใช้ความรุนแรงผมพยายาม ทำในสิ่งที่มันเคยทำกับผมไงพี่มันเคยทำผม
พี่อ่ะเคยลองมาหมดแล้วแต่ถ้าเองทำแล้วมันสำเร็จพี่ก็จะรอจะคอยดู
ก็คือผมทำทำนิดเดียวแล้วคือแบบไล่กระทืบผมเลยเนี่ยพี่ไหนพี่บอกว่าจะช่วยเหลือผม
ตกใจกันไง อยู่ก็ยิง
วันนี้เราจะลงดีๆกันได้ไหมเนี่ย เฮ้ย
พี่ไม่ได้อยากให้เองทำอะไรโง่ๆไป
ได้อยู่แล้วพี่ไม่มีความรุนแรงอยู่แล้ว
เอาแล้วเลดวายอ่ะมัน ตกเขาอยู่ป่ะเนี่ย
เอาเรียบร้อย
แล้วอ่ะแต่ไม่รู้ไปไหนอ่ะ
ไปเยี่ยมยายแล้วมั้ง
เฮ้ยเรียบร้อยไปไหนแล้ววะ พี่ชุบมาแล้วนะ
อะไรครับ
เยี่ยมยายมึงอ่ะเนี่ย
อ๋อนั่นไงนั่นไงนั่นไงข้างหลังมาละมาละมาละ
ใจเย็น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 
เอาผมยังไม่ได้ทำเลยนะเอาคุณป้าเอา
ใจเย็นคุยกันคุยกัน
เจนเจนเจนอย่าเพิ่ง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 
เอามันเป็นคำอุทานครับ
พี่เองลุกขึ้นแล้วมาคุย
ครับพี่ขอบคุณครับ ไม่คือสิ่งที่ผมทำเมื่อกี้ก่อนที่ไอ้ซ่ามันจะยิงมันบอกว่าไปเยี่ยมยายมึงนะคือเป็นคำสุดท้ายที่มันยิงผมตกเขาพี่จำได้ไหม
พี่จำได้
แต่มันไม่ใช่ไอ้
เฮียพี่เฮียไม่หน่อยดิ
ไอ้เทมป้าไงพี่บอกอยู่
เฮีย
มันใช่ไหมล่ะมันใช่ไหม
อันนี้หน่อยดิ
มันยังจำไม่ได้เลย
มันใช่ครับพี่
พี่
เองหรือเปล่าที่ทำมันเป็นอย่างเงี้ย
ไปเอาซูเปอร์มาขับก่อนได้ไหม
ผมขอฆ่ามันได้ไหม ไม่ต้องอะไรเลย จบโลมันแค่นั้นเลยพี่ความแค้นเราจบเรากลับมารักกันเหมือนเดิม ผมไม่อยากทำร้ายพี่แล้วสุดท้ายทุกคนเจ็บปวดผมก็ฆ่าไอ้จอร์ดไปแล้วด้วยไอ้จอร์ดแม่งตายฟรีอันนั้นผมรู้สึกรู้สึกผิดจริงๆครับพี่ผมเลยไม่อยากทำร้ายพวกพี่แล้ว ผมเลยจะเล่นงานมันคนเดียว
แล้วมันจะได้อะไรวะ เมียมันก็มีแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
มันมีวิธีล้างแค้นวิธีอื่นทำไมไม่ลองคิดบ้างวะ ในตอนที่มันจำไม่ได้
ทำไมมึงไม่ละทิ้งตรงนั้นวะ ตอนนี้มันก็เป็นคนใหม่แล้วเองก็ เป็นคนใหม่ก็ได้นี่เนาะ
ได้ครับพี่งั้น ขอเวลาสามวันได้ไหมเราไม่ต้องมาเจอหน้ากันครับพี่ขอกลับไปทบทวน
สามวันอะไรไอ้มันก็มาตีใหม่อ่ะมันก็วนอยู่อย่างเงี้ย
ผมไม่ตี ผม ตั้งแต่วันนั้นผมตีพี่ไหมผมได้ทำร้าย
ก็ไม่ได้ตีก็แต่แต่แค่เองไปแทงไอ้เทมป้าไง
คนในแก๊ง Exodus ไหม ใช่พี่แค่เทมป้าไงพี่ไม่ได้คนอื่นเลย
เนี่ยเห็นไหมเองก็ยอมรับละ แต่เมื่อกี้เองก็โกหกพี่ดิ
ไม่พี่ผมไม่ได้โกหกแต่เมื่อกี้ไงผมยิงมันยิงมันไงพี่
มึงลองหาทางออกดูแล้วกัน แล้วเกิดไอ้เทมป้าได้มาอยู่แก๊งพี่ไง
ได้ครับพี่
มันมันไม่ใช่ตำรวจคนนั้นอ่ะเข้าใจไหม
ได้ครับพี่
ลองคุยกับมันดู
งั้น ผมขอตัวนะพี่ผมไม่มีอะไรคุยกับมันละ โอเคครับคุณเทมป้าครับ คุณเลดไวครับอ่าขอโทษนะครับทั้งสองคนที่กระทำเมื่อกี้ไปครับชั่ววูบจริง
ครับ ไม่เป็นไรถ้าน้องจะใจเย็นลงอ่ะพี่ยังไม่เป็นไรหรอก
กูไม่รับคำขอโทษ
ๆขอโทษขอโทษครับขอโทษครับ
แล้วก็ใจเย็นๆความแค้นมันก็ยังมีอยู่แหละมันก็
มันคิดอะไรวะ
เจ็บปวดอ่ะ
เราต้องดูเทมป้าด้วยจริงๆแล้วอะเองก็ใช้เหตุผลคุยหน่อย
เออพร้อมใส่อยู่เลย
ไปก่อนให้ป้าเลย
พร้อมจะใส่ตลอดเลย
ไม่เป็นไรนี่ไงเมียเทมป้ามันก็จัดการอยู่แล้ว
ไม่หนีไม่หนีปล่อยเขาไปปล่อยเขาไป
ฝาก พูดหน่อยแล้วกัน น่าจะไม่ได้ฟังคนอื่น
ต้องให้เลนวายอ่ะแล้วป้ามึงติดอะไรกับน้องไหม
เธอจำอะไรได้ไหมล่ะ
ก็ดูวิธีมันดิ
ใช่มึงขอโทษมึงด้วยเหรอ
ใช่เขาบอกเขาบอกว่า ผมพูดไปว่าอันเนี้ยเอาไปเลยครับพี่ชายรถไปเลยไปเลยครับเจอกันใหม่แล้วพี่ชายไอไอพี่โรนเขาบอกว่าเออขอโทษด้วยครับสำหรับทุกอย่างที่ทำกับ Exodus เขาบอกอย่างเงี้ยพูดดีด้วยนะพี่แล้วตอนขับไปพี่พี่ซาก็พูดว่า I'm so sorry อะ
อะไรวะหรือว่ามัน
กลับตัวแล้วมั้ง
มันยอมแพ้แล้ววะ ยอมแพ้ไอ้เทมป้าแล้ววะ
ไม่หรือว่ากลับตัวกลับใจได้แล้ว
มีส่วนมั้งพี่แต่พวกแกไม่เคยพูดแบบนี้เลยอะ ตั้งแต่เปลี่ยนไปอะ
แต่ว่าแกแบบรู้สึกผิดที่ทำไง
เทมป้าทำไมน้องกูถึงไม่เชื่อมึงอันเนี้ย จำไม่ได้จริงๆมึงทำอะไรกับมันไว้หรือเปล่า
ไม่รู้จำไม่ได้ มียังถามทางเลยว่าจำได้เปล่าไปรู้ได้ไงโล้นและเสือกโง่
เองก็อย่าใช้อารมณ์ให้มันอยู่เหนือเหตุผลไปหน่อยเลยคุยด้วยเหตุผลดีกว่า เข้าใจอยู่ว่าเองก็ต้องเข้าใจมันด้วยด้วยความที่มันมีความแค้นมันอาจจะทำกับเองอย่างนั้นแต่ก็ อดทนสักนิด
ถ้ามันเหลี่ยมมันยิง อาร์ พี จี ลงมาล่ะ
เราก็อยากให้เรื่องนี้มันจบเหมือนกัน
ไม่งั้นมันก็ไม่จบนะ
ผมว่าลองเชื่อใจดูก็ไม่เสียหายนะ ถ้ากลับตัวจริงๆอะ
ใช่เหรอวะ
แล้วถ้ามันไม่กลับ
ง่ายเกินไปว่ะ มันไม่ใช่ไอ้สองคนนี้
มันใช้เหลี่ยมนี้กี่ครั้งแล้วเหลี่ยมเนี้ย
เออ
ยังจะเชื่อมันอีกเหรอ
คือพี่จะว่ามันตอแหลเหรอ
ทุกตรงอ่ะ
กูว่านะมัน ไงวะ มันก็ทำให้มึงเป็นอย่างเงี้ยตรงๆ ไม่รู้ว่าก็รอดูแล้วกันเผื่อมันยอมเผื่อมันคิดได้ คิดได้จริงๆอะนะขอให้เป็นอย่างนั้น
เองไปไหนเนี่ย
เอ่อผม ไม่รู้ว่าจะไปไหนครับพี่ไม่มีที่ให้ไปครับ
ที่มันไม่ใช่ครอบครัวเองเหรอวะ พี่น่ะเข้าใจเองทั้งสองคนนะเว้ยแต่พี่ก็เข้าใจไอเทมป้าด้วยนะที่มันเป็นอย่างเงี้ย
ครับพี่
พี่อ่ะคุยกับมันแล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
มันว่าไงครับพี่
พี่ก็เข้าใจมัน
อะไรนะพี่
พี่ก็เข้าใจมันแล้วก็เข้าใจเองด้วย
ผม มองว่าผมยังไม่ควรกลับไปหาพวกพี่ครับแต่ใจผมอะจริงๆคือผมไม่อยากทำร้าย
ไม่เคยเห็นเป็น
พวกพี่แล้วในแก๊ง Exodus ด้วยทุกคนครับพี่ ยกเว้นเทมป้าอันนี้พี่เข้าใจใช่ไหม
ทำไปเมื่อกี้
พี่เข้าใจว่าอดีตมันเป็นยังไง
ก็คือเมื่อกี้มันไม่ได้สวนอะไร
คุยคน Toys คุยกับมันอยู่หรอ
พี่คงไม่ลืมใช่ไหมว่าวันที่ผมตาย
พี่ไม่เคยลืมแต่พี่มองเห็นมันด้วยสภาพนี้แล้วอ่ะ ไม่ใช่ว่าพี่ทำอะไรมันไม่ลงแต่ว่า มันเปลี่ยนเป็นอีกคนนึงถึงแม้ว่าปากมันจะเหมือนเดิม
แนะนำได้ไหมว่าให้ผมควรทำยังไงครับพี่ตอนนี้ผมหมดทางออกจริง
ๆเองควร ลองญาติดีด้วย
ๆก็คือให้ผมยกโทษกับเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเหรอพี่
ไม่ต้องยกโทษเพราะพี่ก็ไม่ได้ยกโทษให้มันเหมือนกัน
ทำไมพี่อยู่กับมันได้อะ
เพราะว่ามันไม่ใช่คนเดิมไง
เหลือสองตัวมันอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้พี่สักวันหนึ่งนะพี่ฟังผมเดี๋ยวมันก็กัดกันตายเว้ย ก็ผมก็เข้าใจในมุมพี่แหละผมผมรู้สึกได้เลยว่าจริงๆว่าเออพี่ Toys อ่ะ พี่เอ็มจีหรือทุกๆคนเนี่ย ยังให้อภัยผมได้ยัง
ไม่ไม่บ้างวะ
ยังคิดว่าผมเป็นน้องครับพี่
พี่ยังไม่เคยโกรธเองอยู่แล้ว พวกพี่อ่ะไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นกับเองเลย ไม่ว่าพี่จะเคยเป็นยังไงจะเคยทดสอบจิตใจเองแบบไหนไม่ว่า จะสร้างเหตุการณ์ เกี่ยวกับการฆ่า ไอโรเจอร์ แต่พี่ก็ไม่เคยคิดกับเองไม่เคยคิดจะโกรธเองอะไรเลย พวกพี่อ่ะน้องก็คือน้อง เรามัน กรีดเลือดตอนนี้กลายเป็นสายเลือดเดียวกันแล้วอะ
พี่ขอบคุณครับพี่
แต่พี่บอกไว้เลยว่าพี่ก็ไม่ได้ให้อภัย
เอ้ผม
ในสิ่งที่มันทำในอดีตแต่ตอนนี้ มันไม่ใช่มัน
แล้วผมขอถามอีกอย่างหนึ่งสักวันถ้ามันจำความได้อะพี่พี่พี่จะทำยังไงกับมัน
พี่ก็คงจะอยู่ ข้างเอง
อ๋อคือถ้ามันความทรงจำกลับมาได้ยังไงพี่ก็จะมาอยู่ข้างผมใช่ไหม
ใช่
ไอ้ครับพี่ ตอนนี้ผมได้ทางออกแล้วครับพี่ว่า ควรทำยังไงดี
ยังไงก็ช่างแต่ขอ ไม่เอาความรุนแรงเป็นหลัก
ครับพี่
โอเค
โอเคครับพี่พี่ Toys ขอบคุณมากครับพี่ยังไงเดี๋ยวผมไปรอแลนเขียวแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาบัตรพวกประกันอะไรคืนให้ครับสำหรับคนที่เอ๋อวันนั้นครับพี่
ได้
ขอบคุณครับ
ผมบอกมันไปแล้วแหละจะทำวิธีไหนก็ช่าง อย่า ใช้ความรุนแรงมันมาขอโทษเกี่ยวกับ เรื่องที่ผ่านมาที่มันเคยทำร้ายเรา
โอ้ยมันก็ขอโทษเหมือนเดิมอะ
ขอโทษแบบจริงใจเลยที่มันแบบว่าเคยผิดใจกับเราเพราะเพราะไอเทมป้า
เราลองไปหามันปะล่ะ
มันบอกมันจะกำลังมา มันจะเอา
ที่อื่นอะที่ไม่ใช่ที่นี่
มันจะเอาบัตรประกันมาให้ด้วย
มัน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 เป็นเหมือนกันทั้งคู่อะทำไงอะ
ผมก็ไม่ได้จะเข้าข้างไอเทมป้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะปากมันยังเหมือนเดิมเป็นผมผมฟังผมก็ ไม่ชอบเหมือนกัน
พี่ Toys ไอดีอะไรครับพี่
ก็มันนิสัยเหมือนเดิมไง
พี่ ยังไม่มีไม่ใช่พี่ยังไม่ได้เก็บอันเก่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้คืนพีเอ็มจีด้วยครับวันนั้นใครเอ๋อบ้างเดี๋ยวผมเอาบัตรคืนครับพี่
อะไรนะ
ก็คิดได้นิดนึงครับพี่แล้วผมรู้แล้วว่าต่อจากเนี้ยผมควรทำยังไงครับพี่
โอเคเขาละ
ผม
โอลี่
จะทำให้เทมป้าความทรงจำกลับมาให้ได้ครับพี่
หนึ่งสี่หนึ่งสอง
โดยไม่ไม่เกิดความรุนแรงกับ พวกพีเอ็มจีแน่นอนครับ
อะไรนะเลขอะไรนะ
หนึ่งสี่หนึ่งสอง
มันด้วยดิ
ได้ครับพี่ แต่รับปากได้ได้นิดนึงครับพี่ผมจะพยายามแล้วกันเอางี้ยัง
ห้าใช่ปะล่ะ
อ๋อนี่ใช่ไหม
ไงผมก็มีวิธีของผมเว้ย พี เอ็ม จี
อ่าไอ้นี่
จากนี้ไปจะไม่ทำร้ายพวกพี่แล้วกันครับ
อ่าเลขข่าวเดี๋ยว ก็ไปคุยกับมันเองเลยพี่
ไม่ทำอะไรวะ
จ้างค่าไงพี่
จะฆ่าใคร
ไม่รู้พี่เดี๋ยวค่อยหาแล้วกันถ้าถ้ามันรับเดี๋ยวผมลองติดต่อมันไปเว้ยผมจะพยายามทุกวิถีทางให้ความทรงจำมันกลับมาเพราะพี่ Toys บอกผมแล้วใช่ไหมเมื่อไหร่ที่ความทรงจำมันกลับมาพี่ก็จะจัดการมัน
เพราะพี่รู้ว่ามันไม่มีวันไงแต่ถ้ามันกลับมาจริงๆ พี่ก็จะอยู่ข้างน้องเพื่อจะช่วยน้องจัดการแล้วกัน
ได้ครับพี่เดี๋ยวพี่รอชมผลงาน